สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคุณคืออะไร การเดินทางสู่ความหมายที่แท้จริง ในชีวิตที่เราต่างเร่งรีบ วิ่งตามเป้าหมายที่ดูเหมือนจะไม่มีที่สิ้นสุด เรามักจะถูกกระตุ้นให้ไขว่คว้าสิ่งต่างๆ มากมาย ตั้งแต่ความสำเร็จในอาชีพ เงินทอง ชื่อเสียง ไปจนถึงการมีข้าวของมากมาย แต่ท่ามกลางความวุ่นวายและการไขว่คว้าเหล่านั้น บ่อยครั้งที่เราหลงลืมที่จะหยุดพัก และตั้งคำถามที่สำคัญที่สุด นั่นคือ สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคุณคืออะไร คำถามนี้อาจดูเรียบง่าย แต่กลับเป็นคำถามที่มีพลังมหาศาล เพราะมันเชื้อเชิญให้เราดำดิ่งลงไปในแก่นแท้ของชีวิต สำรวจคุณค่าที่เรายึดมั่น และค้นพบความหมายที่แท้จริงของการมีอยู่ของเรา คำตอบของแต่ละคนอาจแตกต่างกันไปตามประสบการณ์ ความเชื่อ และช่วงชีวิต แต่การได้ค้นหาคำตอบนี้อย่างจริงจัง คือจุดเริ่มต้นของการใช้ชีวิตที่มีสติ มีความหมาย และเปี่ยมด้วยความสุขอย่างแท้จริง การสำรวจความสำคัญ จากสิ่งภายนอกสู่ภายใน ในสังคมสมัยใหม่ เรามักถูกหล่อหลอมให้เชื่อว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต คือสิ่งที่เราสามารถมองเห็น สัมผัสได้ หรือวัดผลได้จากภายนอก 1. ความสำเร็จในอาชีพ หลายคนเชื่อว่าการประสบความสำเร็จในอาชีพ การมีตำแหน่งสูง หรือการมีรายได้มหาศาล คือสิ่งสำคัญที่สุด เพราะสิ่งเหล่านี้มักจะนำมาซึ่งการยอมรับ สถานะทางสังคม และความมั่นคงทางการเงิน เราทุ่มเทเวลาและพลังงานมหาศาล เพื่อปีนบันไดแห่งความสำเร็จ โดยหวังว่าเมื่อไปถึงจุดสูงสุดแล้ว เราก็จะค้นพบความสุขที่แท้จริง 2. เงินทองและความมั่งคั่ง เงินเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิต และซื้อความสะดวกสบาย แต่การยึดติดกับเงินทองว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุด มักจะนำไปสู่วงจรของการไขว่คว้าไม่รู้จบ ไม่ว่าจะหามาได้เท่าไหร่ก็ไม่เคยรู้สึกพอเพียง และความสุขที่ได้มาก็มักจะเป็นเพียงชั่วคราว 3. ชื่อเสียงและการยอมรับ บางคนให้ความสำคัญกับการได้รับการยอมรับ การเป็นที่รู้จัก หรือการมีชื่อเสียง เพื่อเติมเต็มความต้องการที่จะรู้สึกมีคุณค่า สิ่งนี้อาจจะนำไปสู่การใช้ชีวิตเพื่อสร้างภาพลักษณ์ภายนอก มากกว่าการใช้ชีวิตที่ซื่อสัตย์ต่อตัวเอง 4. วัตถุสิ่งของและการครอบครอง การมีบ้านหลังใหญ่ รถหรู เสื้อผ้าแบรนด์เนม หรือเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด กลายเป็นเครื่องบ่งชี้ความสุขในสายตาของหลายคน แต่บ่อยครั้งที่ความตื่นเต้นจากการได้ครอบครองสิ่งเหล่านี้จางหายไปอย่างรวดเร็ว และเราก็ต้องวิ่งไล่ตามสิ่งใหม่ๆ ต่อไป 5. ความสัมพันธ์ที่ผิวเผิน แม้ความสัมพันธ์จะเป็นสิ่งสำคัญ แต่บางครั้งเราอาจจะให้ความสำคัญกับจำนวนเพื่อนในโซเชียลมีเดีย หรือความสัมพันธ์ที่ไม่ได้มีความลึกซึ้งแท้จริง เพียงเพื่อรู้สึกว่าไม่โดดเดี่ยว แม้สิ่งเหล่านี้จะมีบทบาทในชีวิตของเรา แต่ประสบการณ์ของผู้คนมากมายได้พิสูจน์แล้วว่า การยึดมั่นว่าสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุด มักจะนำมาซึ่งความว่างเปล่า ความเหนื่อยล้า และความไม่พอใจอย่างไม่รู้จบ เพราะสิ่งภายนอกเหล่านั้นเป็นเพียงเปลือกนอกที่เปราะบาง ไม่สามารถให้ความสุขที่ยั่งยืน และเติมเต็มจิตวิญญาณได้ แก่นแท้แห่งความสำคัญ สิ่งที่อยู่เหนือวัตถุและสถานะ เมื่อเราก้าวข้ามการมองหาความสำคัญจากสิ่งภายนอก เราจะเริ่มดำดิ่งสู่แก่นแท้ของชีวิต และค้นพบว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดนั้นมักจะเป็นนามธรรม ไม่สามารถจับต้องได้ด้วยมือ แต่สัมผัสได้ด้วยหัวใจ และมันมักจะเกี่ยวข้องกับการเป็นมากกว่าการมี 1. สุขภาพกายและสุขภาพจิต คงไม่มีใครปฏิเสธว่า หากปราศจากสุขภาพที่ดีแล้ว การมีเงินทองมากมายหรือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ก็แทบจะไร้ความหมาย สุขภาพกายที่แข็งแรงเป็นพื้นฐานของการใช้ชีวิตอย่างเต็มศักยภาพ ในขณะที่สุขภาพจิตที่ดี ความสงบภายใน และความสามารถในการจัดการกับอารมณ์ล้วนเป็นหัวใจสำคัญของความสุขที่ยั่งยืน การดูแลตัวเองให้ดีที่สุดจึงเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งยวด 2. ความสัมพันธ์ที่แท้จริงและมีความหมาย มนุษย์เราเป็นสัตว์สังคม เราต้องการการเชื่อมโยง การเป็นที่รัก และการได้รักผู้อื่น ความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและมีความหมายกับครอบครัว เพื่อนสนิท หรือคู่ชีวิตที่มีรากฐานจากความรัก ความเข้าใจ ความไว้วางใจ และการสนับสนุนซึ่งกันและกัน คือแหล่งกำเนิดความสุข ความเข้มแข็งทางจิตใจ และความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งที่ไม่มีสิ่งใดมาทดแทนได้ 3. การเรียนรู้และการเติบโตส่วนตัว การมีชีวิตอยู่คือการเรียนรู้ การที่เราได้พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ การขยายมุมมองความคิด การก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง หรือการเยียวยาบาดแผลทางใจ การเติบโตในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง การเป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นของตัวเองในทุกๆวัน คือความสุขที่แท้จริง
4. ความหมายและจุดมุ่งหมายในชีวิต หรือ Purpose การมีชีวิตอยู่เพื่อเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเอง การได้ทำในสิ่งที่มีความหมาย สร้างคุณค่าให้กับผู้อื่น หรือมีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ให้กับโลก ทำให้ชีวิตมีความหมายและเติมเต็มอย่างลึกซึ้ง ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือผู้อื่น การอุทิศตนให้กับงานที่รัก หรือการทำตามความฝันที่ยิ่งใหญ่ 5. ความสงบภายในและสันติสุข ท่ามกลางความวุ่นวายของโลกภายนอก การค้นพบความสงบในจิตใจ การอยู่กับปัจจุบันขณะ การยอมรับในสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้ และการปล่อยวางความกังวล คือขุมทรัพย์ที่ประเมินค่าไม่ได้ ความสงบภายในช่วยให้เราเผชิญกับทุกสถานการณ์ได้อย่างมั่นคง 6. อิสรภาพ อิสรภาพในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการมีเงินมากพอที่จะทำอะไรก็ได้ แต่เป็นอิสรภาพทางความคิด อิสรภาพในการเลือกใช้ชีวิตตามคุณค่าของตนเอง อิสรภาพจากการถูกบงการโดยความคาดหวังของผู้อื่น และอิสรภาพจากพันธนาการของความกลัวและความกังวล 7. การสำนึกรู้คุณหรือ gratitude การมองเห็นและชื่นชมสิ่งดีๆ ที่มีอยู่แล้วในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นสิ่งเล็กน้อยแค่ไหน การฝึกการสำนึกรู้คุณเป็นประจำ ช่วยปรับเปลี่ยนมุมมองของเราจากความขาดแคลนไปสู่ความอุดมสมบูรณ์ และดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตอย่างต่อเนื่อง การค้นหาสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคุณ การเดินทางส่วนบุคคล สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคุณอาจไม่ได้มีคำตอบเดียวที่ตายตัว มันคือการเดินทางส่วนบุคคลที่ต้องอาศัยการสำรวจ การไตร่ตรอง และการลงมือปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง นี่คือแนวทางที่จะช่วยให้คุณค้นพบคำตอบนั้น 1. ใช้เวลาไตร่ตรองและตั้งคำถามกับตัวเอง ถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิต คุณจะเสียใจกับสิ่งใดมากที่สุด อะไรคือสิ่งที่คุณยังคงหวงแหน และให้คุณค่า แม้จะสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างไป อะไรคือสิ่งที่คุณรู้สึกเติมเต็มและมีความสุขอย่างแท้จริง เมื่อได้ทำมัน ถ้าคุณไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเองกับใครเลย คุณจะใช้ชีวิตอย่างไร อะไรคือคุณค่าหลักที่คุณยึดมั่น และอยากให้ชีวิตของคุณสะท้อนถึง 2. สังเกตความรู้สึกของตัวเอง เมื่อคุณทำกิจกรรมบางอย่าง หรือใช้เวลากับผู้คนบางกลุ่ม คุณรู้สึกอย่างไร มีความสุข มีพลัง สงบ หรือรู้สึกเหนื่อยล้า ความรู้สึกของคุณเป็นเข็มทิศที่บอกว่า อะไรคือสิ่งที่สำคัญและเติมเต็มคุณอย่างจริงๆ 3. จัดลำดับความสำคัญและจัดสรรเวลา เมื่อคุณพอจะเห็นภาพว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคุณแล้ว จงจัดลำดับความสำคัญของสิ่งเหล่านั้น และเริ่มจัดสรรเวลาและพลังงานของคุณให้สอดคล้องกับคุณค่าเหล่านั้นมากขึ้น เลิกใช้เวลาไปกับสิ่งที่ไม่สำคัญ และไม่สร้างคุณค่าให้กับชีวิต 4. กล้าที่จะปล่อยวางสิ่งที่ไม่จำเป็น การจะเปิดพื้นที่ให้สิ่งสำคัญเข้ามา คุณต้องกล้าที่จะปล่อยวางสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป ไม่ว่าจะเป็นข้าวของ นิสัยที่ไม่ดี ความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ หรือความเชื่อที่จำกัดตัวเอง
5. ลงมือทำอย่างสอดคล้องกับคุณค่า ความสำคัญไม่ใช่แค่ความคิด แต่คือการลงมือปฏิบัติ หากคุณบอกว่าสุขภาพสำคัญ คุณต้องเริ่มดูแลตัวเอง หากคุณบอกว่าความสัมพันธ์สำคัญ คุณต้องลงทุนกับมัน การลงมือทำอย่างสอดคล้องกับคุณค่า จะสร้างความสุขและความหมาย 6. ยอมรับความเปลี่ยนแปลง สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคุณ อาจเปลี่ยนแปลงไปตามช่วงวัยและประสบการณ์ จงเปิดใจยอมรับความเปลี่ยนแปลง และหมั่นสำรวจตนเองอยู่เสมอว่า อะไรคือสิ่งที่สำคัญสำหรับคุณในขณะนั้น 7. อย่ารอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบ ความสุขและความหมายไม่ได้รออยู่ที่ปลายทาง แต่เกิดขึ้นได้ในทุกขณะที่คุณเลือกที่จะใช้ชีวิตตามสิ่งที่คุณให้ความสำคัญ อย่ารอให้มีทุกอย่างครบแล้วจึงมีความสุข แต่จงมีความสุขกับสิ่งที่คุณมีอยู่ในตอนนี้ และสร้างสรรค์สิ่งดีๆ จากจุดที่คุณยืนอยู่ บทสรุป การใช้ชีวิตที่เปี่ยมด้วยความหมาย การค้นหาว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคุณคืออะไร ไม่ใช่การหาคำตอบเพียงครั้งเดียวแล้วจบ แต่มันคือการเดินทางต่อเนื่อง ที่ต้องอาศัยการสำรวจ การไตร่ตรอง และการลงมือปฏิบัติในทุกๆวัน เมื่อคุณค้นพบและยึดมั่นในสิ่งที่คุณให้ความสำคัญอย่างแท้จริง ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง คุณจะรู้สึกเบาลง สงบลง มีจุดมุ่งหมายมากขึ้น และสามารถเผชิญกับทุกความท้าทายได้อย่างมั่นคง เพราะคุณรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่มีค่าที่สุดสำหรับคุณ จงใช้ชีวิตอย่างมีสติ จงให้ความสำคัญกับสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับตัวคุณเองอย่างแท้จริง ไม่ใช่สิ่งที่สังคมบอกว่าคุณควรให้ความสำคัญ และเมื่อนั้นคุณจะพบว่าทุกๆวันของชีวิตคุณเปี่ยมด้วยความสุข ความหมาย และคุณค่าอย่างที่คุณไม่เคยสัมผัสมาก่อน